ไม่มี
คุณแม่ไม่ใส่หมอนสีน้ำตาลแล้วครับ
ทำไมอ่ะ
มันเยอะ
ป่าเขาต้องนอนสองหมอนเหรอ
แม่ให้เปลี่ยนแล้วให้หมอนนอนหมอนเดียวครับ
ป่าบอกเหรอ
ครับผม
แต่ป่า
ป๊าใช้หมอนข้างเอา
แต่ป้านอนหมอนสองอันเยอะทุกวันเลยนะ
แต่แม่บอกป๊าแล้วว่าให้ใช้หมอนข้างเอา ขอบใจนะที่ฌอนจำได้ว่าใครใช้หมอนกี่ใบ หนูเยี่ยมมากเลย
เดี๋ยวมันจะทำที่ขนคายหนู
อือหือ
ที่ขนคายหนูอยู่ตรงนี้
ได้
ถ้าคุณแม่ต้องขยับไปตรงนี้ฉันมันก็จะไม่โดนที่ขนคายหนูนะ
ครับผม
คุณแม่ใจดีอยู่แล้ว
แน่นอน
จนขยับไปก่อน คุณแม่ต้องมานอนตรงนี้นะ
ครับ
ถ้านอนตรงนี้ตกหัวเตะหัวตามแน่
ครับ
โอเคคุณแม่อยากทำที่ขนคายหนูนะ
ครับผม
วันนี้ไม่
อะไรนะ
วันนี้ไม่มีผ้าห่ม
อ่ะมีคุณแม่ลืมอ่ะเอาหมอนข้างก่อนแล้วค่อยคุณแม่ค่อยเอาผ้าห่มให้
โอ้
วันนี้คุณแม่ช่วยไหม มา
ไอ้มือสองนะ จะได้เสร็จเดียว
สองมือเรียกว่าใช้สองมือ
ได้สองมือ
ได้แล้วแหละ ได้แล้วขึ้นไปลอยเลยดีกว่า ขนอนด้วยคนนะ
คุณแม่
หอมแก้มหน่อยจ้า หอมแก้มหน่อยจ้า หอมแก้มคนเก่งหน่อยจ้า จุ๊บ